อะคาเดมี่ซ้อมบอลซ้อมอะไรต่างๆนะครับก็น่ารักนะฮะเราก็ถือว่าส่วนราชการนี่เป็นของคนศรีสะเกษนะครับก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ได้เชิญชวน
เราจะเริ่มจากฝั่งทางด้านนู้นก่อนนะครับ แนวแนวแนว
ไปนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยท่านอาจารย์
ฮัลโหล อ่า ครับ ก็จะเป็นภาพเรือนะครับครับซึ่งมุมถ่ายก็สามารถยกสูงได้ถ่ายแบบก็จะเป็นเบอร์เหมือนเรือมันลงมาจริงๆ
ทุกท่านไปร่วมรับชม นะครับงานศิลปะโครงการรังสรรค์ของเหล่าศิลปินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ่าพอเราถ่ายออกมาก็เหมือนเรากำลังแตะข้าวอยู่ต้นข้าวอยู่นะครับสามารถนั่งก็ได้นอนก็ได้ อ่าตากล้องตากล้องมาข้างหลัง อ่าข้างหลังครับเดี๋ยว ข้างหลังครับรถ ใช่ครับ ที่ดีในการถ่ายคือช่วงเช้าครับประมาณหกถึงเจ็ดโมงเช้าผมว่ามันไม่ร้อนครับแล้วก็
ก็เราอยากจะเติมมุมเมืองของพวกเรานะฮะนอกจากมีเรื่องของศิลปวัฒนธรรมประเพณีแล้ว แล้วก็ความงดงามตามธรรมชาติแล้วยังเราจะมีศิลปินในพื้นที่นะฮะที่
อ่า
เก่งในเรื่องของการวาดการ เขียนแล้วก็การสร้างเรื่องราวต่างๆผมคิดว่าถ้าหากเรา
ครับสวยครับ
รวบรวมสิ่งเหล่านี้ไว้ นอกจากจะเป็นการสืบสานของศิลปินของเราแล้วเนี่ยเรายังจะมีจุดในการที่จะเช็คอินแล้วก็จุดเช็คอินแห่งนี้จะมีภาพวาด
อ๋อใช่ใช่ครับ
เกี่ยวกับ
ต้องถ่ายจากมุมนี้ครับก็จะเหมือนเหมือนตั้งขึ้น
สิ่งดีๆของจังหวัดศรีสะเกษในทุกมิติครับก็สามารถที่จะถ่ายภาพเป็นสามมิติเหมือนกับไปอยู่สถานที่แห่งนั้นโดยตรง
ครับ อ่า เป็นปลาเหมือนปลาปลาอะไรละ
ตรงนี้ก็จะทำให้การท่องเที่ยว
ตัวใหญ่ครับปลาบึกหรือเปล่า
ของจังหวัดของพวกเราเนี่ยสามารถที่จะพร้อมเสิร์ฟ
ปลาบึกครับผม ครับ
ความน่าสนใจได้ได้ทุกเมนูครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าหอคอย
ดูแล้วมีรูปภาพอะไรบ้างครับท่านครับ
หอคอยเกาะกลางน้ำครับ ตัวนี้ครับ
ก็มีทั้งแต่เรื่องของ
อ่าแต่ตรงนู้น
เรื่องของธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์เรื่องของพืชผล
สวยครับเป็นเหมือนเหวครับอ่าเป็นรางรถไฟแล้วก็เป็นเหวถ้าถ่ายมาก็จะเหมือนเรายืนอยู่บนกลางรางรถไฟ
เรื่องของสถานที่สำคัญ
ครับก็จะมีเป็นเหวข้างๆครับสวยมากก็จะถ่ายถ่ายตรงมุมนี้ครับ
ของจังหวัดของพวกเรานะฮะก็ทั้ง ธรรมชาติทั้งศิลปวัฒนธรรมครับก็จะรวมไว้ที่นี่ทั้งหมดครับ
ประมาณ ยี่สิบวันครับ